ใช่แล้วนะครับวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวมาฝากกันนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของฟุตบอลเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศเนี่ยมาสรุปรวมให้แลกกันเลยนะครับรวมถึงช่วงนี้ฝนตกเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยภาคเหนือโซนอีสานภาคกลางเนี่ยก็ตกกันไปแล้วทีนี้ฝนเริ่มลงมาบ้านเราแล้วนะครับทำให้หลายพื้นที่เนี่ยเริ่มมีน้ำท่วมแล้วนะเริ่มมีดินสไลด์แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องช่วยกันเฝ้าระมัดระวังอีกที่นะครับมาเรื่องนี้ก่อนเลยเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบนะครับที่จัดขึ้นไป
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม มัน อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และคืนนี้นะครับแน่นอนครับช้างศึกของเราทำได้คว้าแชมป์ฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ห้าสิบที่จังหวัด
อืม
songkhla ได้สำเร็จครับท่ามกลางบรรยากาศกองเชียร์เฮ่ให้กำลังใจล้นสนามว่าซ่องเบิ้ลคนครับ นี่เลยนะครับบรรยากาศของแฟนบอลรวมชมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบรอบชิงชนะเลิศเรียกว่านี่ครับสิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่สนามตินสุรานนท์อำเภอเมืองจังหวัด songkhla บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลยแฟนบอลจากจังหวัด songkhla และก็ทั่วประเทศรวมส่งเสียงเชียร์ช้างศึกไทยก็เราให้สามารถคว้าถ้วยคิงคัพสองพันยี่สิบสี่มาได้นะครับท่ามกลางสภาพอากาศที่เป็นใจท้องฟ้าโปร่งต้องบอกว่าไม่มีวีแววฝนเลย
อืม ค่ะ
ลังแมตช์เปิดตัวทีมชาติไทยลงฟาดกับทีมชาติฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้นั่นแหละวันที่สิบเอ็ดเตะบ้านมานี่ว่าฝนเตเกแล้วพี่น้องเออจนแต่ว่าปันปื้อก็แล้วแต่เราก็สามารถเอาชนะไปได้นะในวันที่สิบเอ็ดนะสามประตูต่อหนึ่งด้วยบรรยากาศสุดประทับใจจากแฟนบอลที่รวมกันเชียร์เหยียบซ่องเบิ้ลคนครับทีนี้สำหรับการแข่งขันเหล็กว่านี่
อืม ค่ะ
มีรายการร่องคูนะครับคู่แรกเป็นการชิงอันดับที่สามโดยทีมชาติทาจิกิสถานพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในเวลา
อืม
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับตลอดทั้งเกมเนี่ยต้องบอกว่าเฉือดเฉือนนะสู้ซีกันกระทั่งถึงครึ่งหลังทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยตีไข่แตกนะครับเอาชนะทาจิริสทาจิกิสถานแบบรวดเดียวเลยสามประตูต่อศูนย์กว่าอันดับสามคิงครับครั้งที่ห้าสิบไปคลองครับ
อืม ค่ะ อืม หลังจากนั้นค่ะเป็นคู่ที่รอคอยค่ะนั่นก็คือเป็นการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศนะคะเทแฟนบอลต้องบอกว่ารอกันเลยระหว่างทีมชาติไทยค่ะฟาดแข่งกับทีมชาติซีเรียโดยละคืนนี้ทีมชาติไทยค่ะเข้ามาในชุดสีเหลืองสดใสค่ะเห็นมาแต่ไกลเลยนั่นแหละ
นะ เออ
ทักทายแฟนบอลอย่างฮึกเหิมค่ะก่อนที่เปิดเกมรุกตั้งแต่เริ่มเกมเลยเปิดโอกาสทำประตูได้หลายครั้งคือมีโอกาสทำประตูได้หลายหนนะแฟนบอลนี่ลุ้นกันอย่างแรงเลยนะคะจนเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรกเอกนิษฐ์ปัญญาค่ะไม้เลขเจ็ดกันลุดไปยิงเข้าประตูแบบแน่นๆค่ะก็เลยทำให้ไทยนำซีเรียหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนั่นเองต้องบอกว่าเรียกเสียงเชียร์จากแฟนบอลกว่าสองเบิร์นเซพันคนนั่นแหละคืนฮือฮาทั่วทั้งสนามเลยค่ะ
เออ มัน ฮือฮาดังกันว่าสนามตินเนี่ยสั้นเลย
มัน ใช่ส่วนในครึ่งหลังค่ะนาทีเทห้าสิบสามซีเรียได้ประตูตีเสมอจากจังหวะลุดเดียวก่อนเทเอเซเกลฮามจะยิงเข้าไปสกอร์คือเอาล็อกมาได้ต
เออี
เสมอขึ้นมาเทหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะส่วนนาทีเทเจ็ดสิบเก้าค่ะก็เป็นจังหวะต่อเนื่องกันเทเจธนาทิพย์นะคะฟ้าหนักเตะทีมชาติซีเรียแล้วก็ยิงเข้าไปข้างประตูไม่เข้าประตูค่ะ
แต่ว่าภาพที่เราเห็นคือเหมือนก้าวประตูเออ
จังหวะนั้น เหมือนข่าวใช่ตอนนั้นก็เลยเป็นจังหวะเทว่าแฟนบอลเชียร์กันฮือสนามเลยแต่ว่าเลยเฮเฮเกอไปนิดนึงเพราะว่าไม่ข่าวค่ะ
เฮกันเกอเออ
แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะไทยกลับมานำอีกหนหนึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหลังจากจังหวะที่ว่าชาญณรงค์พรหมศรีแก้วยิงไปติดบล็อกแล้วก็เด้งมาทางชนาธิปยิงเข้าประตูได้แน่นๆค่ะก็เลยทำให้ไทยนำสองประตูต่อหนึ่งเรียกเสียงเฮลั่นสนามจนหมดเวลาการแข่งขันค่ะก็เลยทำให้ทีมชาติไทยชนะซีเรียสองประตูต่อหนึ่งเป็นแชมป์ฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ห้าสิบซึ่งก็ถือเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์เลยทีเดียวค่ะเนื่องจากว่าเป็นการกลับมาคว้าแชมป์ในรอบเจ็ดปีถือเป็นการคว้าแชมป์ครั้งที่สิบหกของทีมชาติไทยแล้วก็เป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกในประเทศไทยที่ไม่ใช่ในกรุงเทพมหานครแต่ว่าเป็นที่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
ครับ ครับ นี่บ้านเราเลยนะครับซึ่งภายหลังจบการแข่งขันแล้วนักกีฬาทีมชาติไทยก็ได้เข้ารับถ้วยรางวัลพระราชทานจากพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ครับพร้อมเหรียญรางวัลแก่นักฟุตบอลทีมชาติไทยซีเรียและก็ฟิลิปปินส์ท่ามกลางความดีใจของแฟนบอลชาวสงขลาโดยรวมเฉลิมฉลองกับชัยชนะในหนนี้ไปพร้อมกับการแสดงโดรนสุดอลังการนะนะครับมีการแสดงพลุกันนะครับพี่น้องสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมากถือว่าเป็นการทิ้งท้ายการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
อืม อืม ใช่ค่ะและขึ้น
นะครับ อย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นการได้แชมป์กลับมาได้แชมป์ในรอบเจ็ดปีนะครับแล้วก็เป็นการได้แชมป์ของไทยครั้งที่สิบหกของการแข่งขันคิงคัพ
อืม ค่ะ อืม
ในที่สำคัญเลยเป็นการได้แชมป์ในประเทศไทยครั้งแรกเตะแข่งต่างจังหวัด
อืม
ปกติถ้าได้แชมป์ในไทยก็จะเป็นในกรุงเทพอย่างเดียวครั้งนี้เลยเป็นครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งเกิดขึ้นที่บ้านเรา
ค่ะ ใช่ค่ะที่จังหวัดสงขลานั่นเองแล้วก็ต้องบอกว่าเลยขึ้น
สงขลานั่นเองครับ นี่แหละปลุสวยมาก
พอหลังจากการแข่งขันมอบรางวัลกันเซตก็จะเป็นเขาเรียกว่าช่วงเฉลิมฉลอง
อืม อ่า
ที่ทีมชาติไทยได้รางวัลรวมถึงเฉลิมฉลองปิดท้ายของคิงคัพด้วยและคืนนี้อลังการมากค่ะ
ใช่แล้ว
มีโดรนบินบนบนฟ้า
นี่เลย โดรนเป็น
ห้าร้อยลำใช่ไหมคะ
ประกอบตัวแปรอักษรเป็นเออเป็นรูปน้องจุกลานี่นั่นก็ทีมชาติของเป็นธงชาติของทั้งเสทีมที่รวมการแข่งขันในหนนี้นะครับ
เออ อื ม ค่ะเออแล้วก็มี
ซึ่งก็ยังมีรูปยางเหงือกกัน
อืม
แบบนี้เลย
ใช่แล้วก็ทำมือพันเนี่ย
ป้าบ ป้าบป้าบเออนั่นนี่นี่เลยนี่เลยนี่เลย
โอ้แล้วก็ นี่ใช่ไหมอืมแล้วก็มีอีกหลากหลายนะ
สวยมากนะครับ
มีกว่าเอ่อคิงคัพแล้วก็แชมป์ก็คือไทยแลนด์เออ
ยังไงมีเยอะเลยเออ แล้วก็เป็นธงชาติไทยขึ้นมาอ่าแล้วก็มีรูปกอนู่กอแม่อะไรเป็นเนี่ยสวยมากเลยขึ้นเดี๋ยวบอกว่าใครจะได้เห็นด้วยตาเนื้อใครจะไปอยู่ในสนามเนี่ยนอกจากจะสนุกกับเกมฟุตบอลแล้วก็จะได้เล่ความสวยงามของทางพลุและการโดรนกันนะครับอ่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะแล้วคือนี่
ก็แสดงความยินดีนะ
มันค่ะก็สงขลาของเราทำถึงนะ
กับ ทำถึง
รวมถึงกองเชียร์ด้วยและคืนทำถึงมากนะคะประทับใจสุดๆใช่ค่ะ
<laughs> ก็เวฟกันเก๋แล้วไม่เอ้ยไม่อะไรขึ้นนะ
เออที่นี่ถ้าใครอยากย้อนไปแลกก็ขอย้อนไปแลกนะ
เออได้เลยหรือว่าย้อนเลขคลิปก็เราก็ได้
<laughs> ขอไปแลกความประทับใจกันได้ ใช่ค่ะ